สวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ
เรื่อง
เรื่อง
สวัสดีครับ
ตั้งแต่เลขออกมาเนี่ยเราได้สัมผัสกันจะคลิปเลยนะพ่อเนาะ
งั้นสัมภาษณ์คลิปเต็มแล้ววะ
บ่ยังบ่ได้บ่แม่นอันนี้บ่
เลขสูตรไหม
ยังค่ะยัง
บ่แม่น เน้นผ้าด้วยบ่
เนี่ยพาด้วยวะ
ค่ะ อยู่ไสบัดนี้เลขคำนวณเฮามีตัวใดแหน่พ่อ
ว่าหลายอยู่เนี่ย
บ่
เอาตัดออกมาแล้วเหลือสี่ตัว
ตัดออกมาแล้วเหลือ4ตัวเอาชุดเน้นๆไปเลยบ่แม่นบ่พ่อ
สี่ตัวมันเหลือ29
ปัว เดี๋ยวเด้อเขียนกันอันนี้ก็เลขคำนวณนะพ่อเนาะ
เนี่ยคำนวณ24ตัวตัดออกมามันเหลืออยู่
อ้าวงวดนี้คือแค่ไหนหน่อยเด้อพ่อ
ก็เท่านั้นนะเนาะ
ทุกเที่ย6หางหรือ7หางเนาะ
เอาเน้นๆคักๆขึ้นบ่งวดนี้
แต่งวดนี้เอาไป4หาง
ไปสี่หางเนี่ยคำนวณ
ค่ะมีตัวอะไรแน่พ่อ
มี29
29
61
61
85
85
73เท่านั้นน่ะ
โอ้ย73มาตรงกันเลยตอนนี้4หางแตกนะพ่อเนาะ เป็นบนล่างได้เนาะ
เป็นบนล่าง
บัดนี้ ปู่กลับมาไปพ่อหลังจากวันพระหลังจากมาเนี่ย
เนี่ยเมื่อคืนนี่มา เที่ยวมาบอกสามเที่ยวเด็กเมื่อคืน
ปู่เนี่ย
จักเป็นปูหรือเป็นไผหลายคนมาน้ำกันแต่เที่ยวมา
บ่ เอาเดี๋ยว
ฝัน
พ่อฝันจักเทื่อแล้วตั้งแต่อันนี้มานี่ก็ได้ยินข่าวว่าอีหยังตอนนั้น
ของหัวก็ฝัน
ของตาฝัน
นี่
บ่อันหมู่บ้านที่นำไปบ้านคือื่ว่าฝัน
เม อวานเนี่ย
กลางเว้น
ฝันกลางเว้น
โอ้
ว่าย่ายหลับมีท้อง
ยายหลามนี่คือภรรยาของพ่อเรืองเนาะ
เนี่ย
โอ้ฝันว่าไหนพ่อเล่าให้ FC เฮาฟังแหน่
ฝันว่ามีท้องนะท่านเอา ไปมีกับไผ่ท้องว่าท่านคือว่าอยู่ร่วมกันว่าท่านว่า
มีท้องก็คือหมายมีน้องเนาะมีลูกเนาะ
มีลูกนะ มีท้อง
อืม
มีลูก ก็เลยว่าเอาเจ้าไปมีกับไผ่ย่ายว่าคือว่าอยู่ร่วมกันโอ้ยข่อยมาสิอึดผัวข่อย14คนพุ่นว่าท่านเนี่ย้
โอ เพิ่นว่าน่ะติ
มันก็เปลี่ยน14 41ตัวนี่วะ
เพราะว่าผู้หญิงก็เป็น4เนาะ
แม่นค่ะ
อยู่ในท้องอ๋อบ่เป็น0นำแม่นบ่พ่อ
จังนะมันก็ได้เรียกทูบนี่ตัวหันแม่น
401แบงซี่บ่
บ่
เพราะว่าเด็กน้อยก็1ว่ะ
เอ้ยตี14ตัวเดียวแล้ว
14ตัวเดียวเลยเนาะพ่อเนาะฝันแรกเนาะ
ฝันกลางเว็น
กับมือขึ้น
ฝันกลางเว้นพร้อมเด้อบาดนี้
ฝันถึงเวียนเนี่ย
วันนี้ล่าสุดเมื่อคืนฝันจริงจังเลย
เอา 14 ตัวเดียวแล้ว
ฝันว่าจั่งใดคะ
อันนี้ฝันกลางเว้นนี่ฝันแรกเนาะเอาว่าเป็นฝันแรกนะพ่อเนาะ
เอาหัวก็ฝัน
วัน นี้ฝันเมื่อคืนจังไดก็เป็นหน้าตื่นเต้นนะพ่อ
เมื่อคืนก็ฝันว่าเขาพากันมาหาจัก คนทางไหนเนี่ยตุ้ม ขนมเสนานี่เลยที่แต่เออมา
โอ้ยสันเป็นนมเสนามานี่จำ
เนี่ยบอกที่แรกเป็นแม่ยิ่งมาบอก
ค่ะ
บอกว่าเรียกกัน514แล้วว่าซั่น
ค่ะ
นี่คือ
4
514ติ
514
คือมาคือกันแท้บัดนี้
สนมเสนาติพ่อ
บอกว่า514บัดนี้ โน่นเติบอีกบัด กลับขึ้นมาใหม่มันบ่แม่นว่าซั่น เรียกเนี่ยว่าซั่น มันเป็นหยังเหรอว่าซั่น มันเป็น817ว่าซั่น
เอาใส่ไปนำกันเลยนะพ่อเนาะ
ใส่ไปนำกันหมด
817
817ว่าซั่น ท่านโนนไปอีก กลับขึ้นมาอีก แม่บอกว่าเลขเนี่ยมันแม่นแล้วล่ะ817นะว่าซั่น
โอ้
817ว่าซั่น
อย่าลืมเด้อคันสนมเสนามา
ก็จังว่านอนคิดอยู่เอ๊ะเรียกจังไดมื้อนี้ก็นอนคิดเหมือนมื้อนี้ มันคิดว่าเนี่ย17คือเรียกตัวเก่าแต่เนาะ
ก็เป็นไปได้เดะพ่อเพราะว่างวดนี้สัญจรเด้พ่อ
จังไดก็คือสิออกตัว
สัญจรที่ภาคใต้เด้
นั่นก็คืออัน106กันนะเนาะงวดนั้นเนาะ
แม่น 106กับ106เนาะเป็นไปได้ทุกอย่างพ่อ
แต่มันเปลี่ยนแต่เป็น8กับ4เปลี่ยนกันเท่านั้น
นี่นะติ
แม่น งวดว่ามันออก417งวดนี้มันเป็น817
สิเปลี่ยนแค่หลักร้อยนะพ่อเนาะ
อันเขามาบอกเมื่อคืน
ตามที่
817วิ่นเอาอัน3ตัว817
สามารถไปต่างประเทศได้เนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
817หรืออันที่เอา1771 1881กันได้
ไอ้วินเอาในนี่เนาะ
วิ่นเอาเพิ่นวิ่นเอาในหั่นน่ะ แต่เรียกมันเป็นสีเพิ่นมาบอก
เนาะ
แตะเก่าทำมาบอกไก่มือเรียกสิออกสิมันอยากแม่นอยู่ดิ
แม่นอยู่เนาะ
เห็นบ่ทุก
แต่ว่าเพิ่นว่า514มันบ่แม่นติ มันแม่นแล้ว817
817ที่แรกกลุ่มแมงยิ่งมาว่า 514บัดนี้มาถึงพอไส้แมงยิ่งพอไส้น่ะหลายบัดนี้เที่ยสองมาว่า817เที่ยสามกันไม่ย้ำอีกว่ามันแม่นนั่นล่ะ817นะว่า
ค่ะ เฮาวงกลมเฮาขีดเส้นใต้เลยได้บ่พ่อ
ขีดได้
เนาะก็คือตัวเน้นเนาะ ตก
อันนี้เพิ่นขึ้นมาย้ำแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นี่อันนี้
ล็อกรถบัดนี้
817นี่ขึ้นมาย้ำ
ขึ้นมาย้ำอีก
อืม
เที่ยวที่สอง
สนมเสนาบ่แม่นปู่กับย่าบ่เนาะ
แจ็คมันไผเป็นไผมาหลายที่เต็มเดือน
หั่น
กลับขึ้นมาแล้ว
กลับคืนมาแล้ว
งวดนี้ละแตกแท้
ช่วงมื้อนึงหายไปโดนเนาะพ่อเนาะ
เป็นโดน
สนมเสนากับแสดงว่าปู่เฮาไปรักษาตัวบ่ที่ไปได้ยินข่าวว่าบ่สบายช่วงนึงเนาะพ่อเนาะ
ดังนั้นเพิ่นไปรักษาปูนอนน้ำแทงนี้
โอ้อันที่ว่าปู่อัน
นอนน้ำแทงตาปะขาว
โอ้ตาปะขาวเพิ่นป่วยน่ะเนาะ
ปูนี่ไปรักษา
ปู่เฮาก็เลยบ่ได้อยู่นี่
ไปรักษาลูกน้องเพิ่น
บัดนี้กลับมาแล้วเทิงอำมาตย์เสนาเนาะเทิงนางสนมบัดนี้เอาจังๆเด้อค่ะปู่งวดนี้
แต่ปูป่างคือเก่า
ยังว่าฝัน แตะเก่าฝันใกล้เมืองที่ มันนั่นนี่เห็นมันสิงวดอัน
950เนาะพ่อ
509
มันออก519เนาะ
แม่นเพิ่นมาบอกสามตัว
โอ้ยผิดแต้มเดียว แต่ก็อย่าลืมนะค่ะเลขพ่อเรื่องที่เคยให้6ตัวนี่บ่ไปธ.ก.ส.ก็ไปออมสินคือกันนะคะ เนี่ย
อืม
คันผู้ใดซื้อได้เนาะ
แม่น
นี่
ออมสินเนาะกับธกสเนาะ
แม่น ดีบ่ดีมาทั้งสามคืองวดนั้นล่ะ งวดที่ สนมเสนามานะพ่อเนาะงวดนั้นที่เฮาปล่อยไปมาตั้งแต่ธ.ก.ส.พุ่นเด้ค่ะ
โอ้
มาตั้งแต่ธ.ก.ส.แล้วก็มาออมสินแล้วก็มารัฐบาลไทยเหมือนเดิม
เข้าเบิดทั้งสาม
บ่แน่เนาะ
ค่ะบ่แน่เอาโชว์ตัวเลขส่วนตัวนะพ่อ ฝันทั้งหมดทั้งมวลมีแค่นี้แม่นบ่ค่ะ
ก็ฝันนั่นนี่ล่ะ รอมืออื่นยังมาเอาอีก
แล้ว มื้ออื่น28เนาะ
28 ว่า
แล้วก็กับเช้าวันหน่วยออกหาปูเฮามา
เช้าวันหวยออก
เช้าวันหน่วยออกดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
แม่นเอาเช้า
แม่น
เป็น
มื้อแลงนี่
คือจัง
พระเออ
หาปูมาย่ำตอนกลางคืน
เรื่องวันพระเนี่ย
ฝันถ้าฝันอีกมื้อแลงวันพระเดี๋ยวเพิ่นมาบ่จ้ะเพิ่นมาบ่
มาแต่เมื่อคืนนี่
บ่
อยู่ขึ้นวันโกนเนี่ยเนาะ
โอ้สงสัยมาแล้วเนาะเมื่อคืนนี่มาแล้ว
แต่ก็บ่แน่ห่ามื้อแลงมาย้ำอีกเนาะพ่อเนาะ แต่ว่างวดนี้บ่ได้ไปบ้านคุณยายแม่นบ่พ่อ มีแต่อยู่เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับอยู่
ปู่ภูมิเฮานี่เนาะ
ปู่ภูมิเฮานี่
กับฝันว่าแม่หลาบมีลูกเท่านั้น
ตอนนั้น
เอาโชว์ตัวเลขให้ FC เบิ่ง ทนตัว ตรวจสอบเบิ่งแหน่ถูกต้องบ่พ่อ ฝันแรกฝันสองซั่นแหล้ว
อืม
นี่ เดี๋ยวซูมให้ FC เบิ่งคักๆก่อน
ตู้เมือง
จึ๊บ
เจ็บ
ตัวเลขทั้งหมดทั้งมวล
เอาซูมไหมค่ะ เดี๋ยวถ่ายกล้องมาด้วยก่อนค่ะข้าอยากทำโทรศัพท์อยู่ค่ะ
ทั้งฝัน
<laughs>
ฝันทั้งสองฝัน แล้วก็เลขคำนวณ
อืม
มีเน้นบ่นี่ มีเน้นนำบ่พ่อ
นี่817นี่เน้น
เน้นเน้นเน้นสามตัวนี่บ่
นี่แม่
ให้วินออกเป็นบ่พ่อ
วิ่นเอาวิ่นเอา
อืม
เฮาบ่ต้องให้เพิ่นวินเอาดีกว่าเนาะบ่ต้องจับให้เนาะพ่อเนาะ
ต้องจับให้มันหลายตัว
จ้ะ
แม่นค่ะมันจะเป็นเลขหลายตัวเนาะ
ให้เพิ่นไปวิ่นเอา
เอานี่ค่ะงวดวันที่1มีนาเนาะค่ะเนาะเลขของพ่อเรืองภูมิกกโพนะคะ
อืม
ข้างเทิงนี่เป็นเลขคำนวณเนาะค่ะ เลขคำนวณพ่อเรืองนี่มีจักหางก็พอ10
24
24หางแต่ว่าคัดมาให้จุดเน้นๆนะเหลือ4หางเนาะ
สี่หาง
ทุกงวดจะได้7หางแต่งวดนี้พ่อเรืองคัดมาให้แค่4หางนะคะก็มี29 61 85แล้วก็73ค่ะแต่ว่า61นี่ที่หนึ่งเลยค่ะตอนนี้มาแห้งมาก เกือบทุกๆสำนักเลย บัดนี้ฝันเนาะค่ะมือว่านนี่เนาะค่ะมือว่านเป็นตอนกลางเว้นพอเรื่องนอนอยู่นี่แมันบ่ค่ะ
นอนอยู่หน้านี่ล่ะ
ฝันกลางวันเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าไม่หลับไม่ลูกตามที่พอเรื่องเราเนาะค่ะเดี๋ยวก็บ่ขอทวนอีกขอสรุปตัวเลขเลยเนาะ พอเรื่องกับฟันเป็นที่14ค่ะ บัดนี้ฝันที่สองล่าสุดเมื่อคืนนี่จังค่ะค่ะคืนวันโกนเนาะค่ะ คืนก่อนวันพระเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ
อืม
ภาษาเฮาก็เอิ้นเป็นคืนวันโกน เพราะเรื่องฝันว่าชุดแรกนี่ เป็นแม่ยิ่งมาโซกันว่าเลข514เนาะค่ะ
อืม
วันนี้ชุดที่สองเป็นอำมาตย์เสนาเนาะค่ะเป็นอารักษ์เป็นองครักษ์ปู่ก็ว่าได้เนาะค่ะพ่อเนาะ
แม่นเป็นองครักษ์ปู่
ค่ะเพิ่นว่าบ่แม่นมันเป็นเลข817นะคะ บัดนี้รอบสามก็ยังมาย้ำอีกแม่นบ่พ่อ
อืม
817มันแม่นแล้วว่าซั่นค่ะท่านผู้ชม
อืม
นี่ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ของเด็กพอเรื่องภูมิกกโพก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมือว่าหน่วยออก เดี๋ยวจะมาตามมาอีกตอนเช้าว่าหน่วยออกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สิมาแตตีซีคือเก่าค่ะท่านผู้ชม
น่าเศร้าเลย
<laughs> พอเรื่องนั่นเองกินกาแฟอยู่มือน้ำมานั่งทานนะคะ เอา
ถึงมันเร่งให้ไป
พอเรื่องมีอย่างฝาก FC ป่ะค่ะ ตัวเลขก็ชัดเจนแล้วไหม
ครับก็เบื้องตามนี่นะตาม เรียก คำนวณเกิดมีสี่หาง
ค่ะ
ก็เรียกฝันว่าย่ายมีท้องกับมะเข่ากันกับเขามาบอกเมื่อคืนนี้
ค่ะ
กลับเอา14 41มื้อ
ค่ะ
แต่เรียกกันทุ่มสนมเพิ่นมาบอกสนมเสนามันมาบอกคือตัวนี้
817นี่เนาะ
817วินเอา
ค่ะ เนาะ
ให้ FC ทุกคนโชคดีเด้องวดนี้ให้แตกแห้งๆโนดของปู่เฮา
ให้เป็นครึ่งงวด03เนาะพ่อเนาะ
อ่าเอา
อ๋อ
แต่โป้งป้าง
ค่ะก็บ่มีหยังรบกวนพ่อเรื่องแล้วเนาะค่ะกติขอบคุณพ่อเรื่องหลายๆค่ะ
อืม อืม ครับ
ที่ให้แนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณค
คร
ขอบคุณค่
่ะ
ับ
ะ